เราก็ยังสามารถส่งความสุขความรักความหวังดีให้กันและกันได้
ก็อยากให้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากๆนะครับ
ชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชมอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชม
ไทยนี้นะคะขอให้ปีนี้เป็นปีวัวทองที่มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนนะครับระหว่างไปเที่ยวก็ขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยนะครับอย่าขับรถเวลาง่วงหรือไม่ก็อย่าขับเร็วเกินไปเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไปเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากละครสองเสน่หานะครับเรื่องนี้สนุกมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับคิมผมรับบทเป็นวาลิศนะครับ
ค่ะคิมรับบทเป็นเดือนหยาแล้วก็พี่ลาลักษณ์เล่นเป็นแฝดเรื่องแรกด้วยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขมากๆกลับบ้านก็ขอให้ขับรถกันอย่างปลอดภัยนะคะ
เช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับแล้วก็ใส่แมสกันด้วยนะครับ
ขออนุญาตอวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับในวันสงกรานต์นี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็กลับไปทำพิธีเหมือนเดิมนะฮะรดน้ำดำหัวคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับผมก็อยากให้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับมีความสุขมากๆครับ